ล่าสุดค่ะสำหรับ Behind the Scene นะคะเบื้องหลัง MV Dream ค่ะได้ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทางช่อง YouTube ค่ายลาวของน้องลิซ่าซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามกว่า 8.02 ล้านคนแล้วฝากแม่ๆเข้าไปชมกันด้วยนะสืบเนื่องจากแอดก็ลองกดแปลอัตโนมัติแล้วนะคะแต่ว่าคำบรรยายก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดีแต่ว่าในวิดีโอเนี่ยค่ะก็จะได้เห็นว่าน้องลิซ่ามีการขึ้นซับให้เนาะแต่ว่าเป็นอังกฤษแล้วก็มีบรรยายประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้เรื่องของคำแปลถ้าแอดทราบเดี๋ยวจะนำมาเมาส์มอยนะคะแต่ว่าเป็นเบื้องต้นของเมาส์มอยเบื้องหลังเพลง Dream ก่อนนะคะเมาส์มอยตามภาษาเรานะคะแม่ๆคำแปลยังไม่มีนะจ้าซึ่งความยาวก็คือเท่ากับเพลงของน้องลิซ่าเลยประมาณนั้นนะคะ3นาที36วินาทีเปิดออกมานี่ก็จะเป็นแหวน Dream นะคะขึ้นฟอนต์ Dream เลยทีเดียวเรียกได้ว่ามีการจัดทำชนิดที่ว่าคือมันเป็นงานนะคะเพื่อนๆที่ดราม่าอะไรกันเนี่ยเบื้องหลังก็จะได้เห็นเลยว่ามันคืองานเนาะแล้วก็แน่นอนค่ะว่า MV นี้มีการเขียนแล้วก็กำกับโดยผู้กำกับโอจุนคอนค่ะซึ่งพี่โอจุนคอนนะคะก็เป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอและก็โฆษณาโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยเป็นชาวเกาหลีใต้เรียกได้ว่าฝากผลงานไว้มากมายแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเก่งเรื่องเขียนเรื่องดราม่าอะไรแบบนี้ที่จะเป็นภาพยนตร์สั้น short film ประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่ง MV Dream นี่ค่ะเปิดออกมาก็จะมีแหวนใช่ปะก็จะมีการสลัก Dream ไว้ในด้านในแหวนนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยเป็นความยาวประมาณ 3.36 วินาทีนะคะมีการขึ้นผู้กำกับโอจุนคอนแล้วก็มีการเขียนทั้งเป็นผู้กำกับด้วยเนาะซึ่งเบื้องหลังเนี่ยค่ะก็จะเผยให้เห็นน้องลิซ่าค่ะเป็นซีนที่จะไปส่งพี่เคนทาโร่เนาะบางคนก็เรียกลุงนะคะบางคนก็เรียกที่เก็บอัฐิบางคนก็เรียกโกดนั่นเองนะแล้วแต่ว่าจะเรียกนะคะแล้วก็มีการตัดซีนไปที่บ้านเนาะน้องลิซ่าแล้วก็พี่เคนทาโร่เป็นฉากเต้นรำพี่เคนน้องลิซ่าหมุนติ้วติ้วน่ารักมากมีการซูมมอนิเตอร์นะคะพี่เคนกำลังแต่งหน้าแล้วก็เผยให้เห็นช็อตเต้นรำและทีนี้ก็จะเป็นซีนทะเลสาบใช่ไหมคะมันจะตัดสลับไปสลับมาบนรถที่น้องลิซ่าเปิดประตูขวาออกไปก็จะไม่เห็นพี่เคนทาโร่แล้วนะคะจะเป็นที่เก็บอัฐินั่นเองก็จะเห็นเบื้องหลังนี่พี่เคนทาโร่ก็วิ่งออกไปนะคะแล้วก็หลบกล้องลงไปอ๋ออีฉันก็เพิ่งเห็นนี่แหละว่าโอเคเขาทำงานกันแบบนี้นะคะพี่แกก็วิ่งไปละแล้วก็ต่อมาเป็นการเผยให้เห็นตอนกลางวันนะคะเป็นซีนอยู่ในบ้านน้องลิซ่าก็มา brief กับผู้กำกับของเรานะแล้วก็มีพี่ๆทีมงานลงไปนอนในที่นอนก่อนนะคะเพื่อ brief น้องลิซ่านั่นเองผู้กำกับนะเนาะก็จะดูแลน้องลิซ่าตลอดนะคะ brief ตลอดแล้วก็มีการตัดสลับไปที่ฉากของทะเลทรายพี่เคนทาโร่ก็กางร่มให้น้องลิซ่านะคะไม่ใช่แค่กางร่มซีนนี้ซีนเดียวนะเรียกได้ว่ากางทั้ง behind the scene เลยค่ะน่ารักมากแล้วก็มีการสนทนากันเกี่ยวกับคอนเซปต์ถ้าไม่ผิดนี่น้องลิซ่าเหมือนกับบอกว่าคอนเซปต์เป็นการเดินทางแล้วก็มีการตัดมาที่ในบ้านนะคะตอนนี้ก็มีการ brief พี่เคนทาโร่ด้วยนะคือสวยหล่อกันมากๆเนาะมีซีนแปรงฟันค่ะแล้วก็เป็นตัดสลับไปที่ทะเลสาบมีการสัมภาษณ์กันนะคะน้องลิซ่าก็ดูเขินๆหัวเราะหัวเราะนะคะเนี่ยซึ่งคำแปลนะคะนิดนึงที่ช่วงที่น้องลิซ่าปรบมือแปะๆนี่นะก็คือคำถามว่าฟังเพลงแล้วหรือยังพี่เคนทาโร่นะคะก็มีการฮัมเพลง Dream Show ซะเลยดีงาม
โอ้
แต่ว่าดูเหมือนว่าจะเป็นการถ่ายกลางวันที่เหมือนจะไม่แดดนะ แต่น้องลิซ่าคือตาหยีเลย ดังนั้นมันคงจะร้อนพอสมควรกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์พี่เคนทาโร่กับน้องลิซ่านะคะ ที่ทะเลสาบค่ะ สวยหล่อกันมากๆลุคนี้ แฟนคลับแซวเป็นแม่ม่ายผัวตายที่แบบว่าต้องแซบมากๆเลยนะคะนี่เพราะว่าชุดด้านในคือแซบเด้อแล้วก็มีการสัมภาษณ์กันระหว่างนี้นะคะน้องลิซ่าก็ปรบมือ แล้วก็จากนั้นมีการถ่ายให้เห็นฉากในบ้านนะคะ เป็นโมเมนต์ถ่ายภาพด้วยกันแผ่นหลังเต้าลิสเห็นดอกเอโดไวส์เซ็กซี่มากๆค่ะ แล้วก็มีการสลับไปที่ทะเลสาบน้องลิซ่ากอดอาทินะคะ แล้วก็จะขึ้นเพลง Dream ตลอด มีการถ่ายให้เห็นบรรยากาศภายในโบสถ์เนาะ คือไปถ่ายกันที่เกาหลีนั่นเองนะคะ แล้วก็ซีนบนรถเต้าลิสก็มีการโบกมือ bye bye ส่วนซีนน่ารักน่ารักใน MV ก็เป็นการหวนรำลึกถึงตอนที่อยู่ด้วยกันใช่ปะคะอ่ะเคนทาโร่นะคะก็มีการกางร่มให้น้องอุ้ยแสนดีสุดๆเลย คือแดดก็สาดเข้าตัวเองอะนะ แต่ก็เป็นห่วงน้องลิซ่าค่ะน่ารักกางร่มให้น้องนะคะ แล้วก็ฉากที่น้องลิซ่าเข้าไปกอดจากด้านหลังเนาะใน MV Dream เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบกอดตอนนั้นกับกอดตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้วนั่นเองนะน้องลิซ่าแสดงได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ซีนบนเตียงนะคะ ก็รีบกันมีถ่ายให้เห็นซีนบนรถด้วยกันนะคะ เบื้องหลังก็สนุกสนาน enjoy เมาท์มอยกันเนาะน่าจะดูผลงานของตัวเองนะคะ แล้วก็มีการถ่ายผู้กำกับโอจุนคอนของเรานี่เองนะที่ใส่หมวกดำแล้วก็ให้เห็นผ่าน iPad ของพี่เขานะคะ คือเผยให้เห็นฉากที่จะถ่ายให้เห็นมือนะคะ แล้วน้องลิซ่าของเราก็อยู่บนเตียงโคตรสวย มีแสงแดดส่องนะคะ จากนั้นก็เผยให้เห็นซีนบนรถค่ะเต้าลิสมีการหยอกคุณพี่ทีมงานนะคะกำลังเช็คกระจกรถอยู่ เพราะว่าเหมือนกับว่าจะเป็นซีนฝนตกด้วยนะคะ มีการเผยให้เห็นทาโร่เบื้องหลังก็หล่อมาก มีการเผยให้เห็นบนรถนะคะ ปก Alter Ego ที่จะเป็นบันทึกประมาณนี้นะ แล้วก็ตัดสลับทั้งซีนโบสถ์ทั้งซีนอยู่ในบ้าน ทั้งซีนปั๊มน้ำมันนะคะเต้าลิสคือสวยมาก โอ้โห แล้วก็ในโบสถ์คือแสงสวยมากจริงๆค่ะ มีการตัดสลับไปที่ซีนนั่งเรือนะคะ เต้านี้คือนั่งเรือจริงจังนั่งคนเดียวด้วยเนาะท่ามกลางน้ำจริง ๆนะคะ แล้วก็เป็นฉากฝนตกเนาะก็มีการทำฝนขึ้นมานะคะ มีการขับรถพี่เคนทาโร่ก็ขับรถเองด้วย อันนี้คุณพี่ทำอะไรคะเนี่ยอยู่ในบ้านนะคะเพื่อนๆน้องลิซ่าก็มีการเอานิ้วให้พี่เขาดู ไม่รู้ว่าขิงอะไรกันล่ะค่ะงานนี้จากนั้นก็จะเป็นซีนฟินที่เราได้เห็นกันนะคะ นั่งที่ระเบียงหน้าต่าง นั่งอยู่ที่ร้านอาหาร มีการถ่ายหน้าจอมอนิเตอร์ เป็นซีนอยู่ที่บ้าน เป็นซีนบนเตียงสลับไปแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็จบไปนะคะสำหรับ MV เบื้องหลัง Behind the Scene เพลง Dream ค่ะน้องลิซ่าเก่งมาก แม้ว่าจะไม่ได้มีคำอธิบายมากมายเลยนะคะ วงเล็บเดี๋ยวถ้าแอดทราบแอดจะนำมาเมาส์แต่ว่าจะบอกว่าน้องลิซ่าคือตั้งใจมากๆเนาะแล้วก็ยังมาลง Behind the Scene เบื้องหลังให้ได้ชมกันด้วย ขอบคุณมากๆค่ะที่เต้าลิสผลิตผลงานดีๆนะคะ ออกมาเสิร์ฟแม่ๆเสมอ ท่ามกลางแบบอ๋อลูกสาวอยู่ไหนทำอะไรนะคะ ซึ่งล่าสุดก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับงานน้องลิซ่านั่นก็คือการขึ้นปกนิตยสารมารีแคลร์ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเต้าลิสด้วย งานเดี่ยวก็ดูเหมือนว่าจะทยอยปล่อยนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเสิร์ฟแค่งานวงเท่านั้นนะจ๊ะ คือดีงามมาก ขอบคุณที่น้องลิซ่าผลิตผลงานดีๆออกมาให้ได้รับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเต้าลิสในการผลิตผลงานต่อๆไป น้องลิซ่าเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ทุกอย่างที่ทำคือทุ่มเทมากๆเนาะมีการถ่ายทำแบบจริงจังผู้กำกับต่างๆนะคะ ดังนั้นแอดก็ต้องฝากทุกคนไปชมเบื้องหลัง MV เพลง Dream ด้วยนะ ทุกคนเป็น Behind the Scene น้องลิซ่าแล้วก็พี่เคนทาโร่ซึ่งถ้าแอดวงเล็บทราบคำแปลจะนำมาเม้ามอยอีกครั้งนะคะ คือดีงามมากค่ะ ซึ่งจะทำให้ได้เห็นว่าเบื้องหลังก็คือมันเป็นงานจริง ๆนะคะแม่ๆที่ก่อนหน้านี้พี่ๆญี่ปุ่นบางท่านนะเนาะเขาก็ดราม่ากันแค่เห็นรูปภาพก็คือต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นเคมีสาธารณะนะจ๊ะเป็นเคมีที่ฟินมากๆเนาะน้องลิซ่าแล้วก็พี่เคนทาโร่ทำให้แฟนคลับอาจจะไม่พอใจนั่นเองนะ แต่ว่าพอได้เห็นเบื้องหลังมันก็คืองานใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีคนดิ้นแล้วก็ไม่พอใจแต่ว่ามันคืองานค่ะน้องลิซ่าเก่งมากพี่เคนทาโร่หล่อมากแล้วก็เก่งมากทุกคนมีศักยภาพแล้วก็ต้องการเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็เป็นอีก part หนึ่งที่พวกเราไม่เคยได้เห็นในมุมนี้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ฝากไปชมกันเยอะๆนะ